สิ่งที่คนไข้จะได้มาเจอทุกครั้งที่เขาเข้ามาในรับบริการในโรงพยาบาลของรัฐ ในมุมมองของหมอหมอคิดว่าคนไข้ได้รับงานบริการที่เขาอยากมาอยู่แล้วครับ แต่ปัญหาหลักๆที่เขาพบเจอคือ เขาอาจจะต้องทนนั่งรอ 4-5 ชั่วโมง หรือเป็นวัน เพื่อใช้เวลากับคุณหมอแค่ 5-10 นาที เราเกิดเป็นเหมือนความคิดวูบนึงของเราครับว่าทำไมถึงระบบบริการที่ดีถึงมีแค่ในเอกชน เราเลยอยากพัฒนาจุดนี้ขึ้นมาครับ สิ่งนี้ที่เราสร้างขึ้นมาครับ เราเรียกระบบบริการที่เราเรียกว่าคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลานะครับ มันเกิดจากความที่เราเห็นปัญหาในอดีตครับ ซึ่งในหลาย ๆ คนที่เข้ามาตรวจนอกเวลาครับ คนไข้อาจจะจำเป็นจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียม โดยเฉพาะยิ่งไปพบกับคุณหมอเฉพาะทาง คนไข้ก็ต้องเอาเงินส่วนนี้ไปจ่ายให้กับคุณหมอเขา แต่โรงพยาบาลก็ยังต้องแบกรับภาระต้นทุนบุคลากรอยู่ทำให้หลาย ๆ ที่ที่ดำเนินคลินิกพิเศษเฉพาะทางเกิดปัญหาขาดทุนครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งครับ คือมันเป็นความคิดของพระราชบิดาครับที่เขาเคยกล่าวไว้ว่าให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่2กิจของเพื่อนมนุษย์เป็นที่1นะครับลาภยศและสรรเสริญจะตกแก่ท่านเองนะครับนำไปสู่แนวคิดในการเอาค่าธรรมเนียมส่วนตัวของพี่หมอเนี่ยแหละไปในการบริหารจัดการเจ้าหน้าที่เพื่อไม่อยากให้โรงพยาบาลต้องไปแบกรับภาระต่างๆ รวมถึงยังแบ่งอีกส่วนหนึ่งในการบริหารจัดการให้โรงพยาบาลยังคงกำไรตรงส่วนนี้ได้อยู่ครับ ต้องบอกว่าพี่หมอค่อนข้างโชคดีอะครับ โชคดีมากๆที่มีเจ้าหน้าที่ที่เขามีใจที่ใจรัก ที่เขาคิดถึงว่าคนไข้คือครอบครัวของเขา คนไข้คือสิ่งที่เราควรทำให้เขาเข้ามาแล้วกลับออกไปด้วยรอยยิ้ม
เราอยากให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในการบริการที่มันดีขึ้น และคนไข้ตอบรับมาในสิ่งที่มันดี เราก็เลยรู้สึกดีใจกับการที่เราให้เขา
พอมามีโครงการนี้รู้สึกว่าเราสามารถจัดการเวลาได้ หรือว่าบริการคนไข้ได้เต็มที่ที่จะมาใช้บริการนี้ค่ะทำให้เขาประทับใจด้วยค่ะ
ตอนแรกเราก็กังวลอยู่เฮ้ยการที่คนไข้ต้องมาจ่ายเงินนะ มันจะทำให้เกิดโครงการนี้ต่อไปได้หรือเปล่า พอระยะเวลาผ่านไปได้ประมาณ1เดือน ผลตอบรับจากคนไข้คือหนูอย่ายุบโครงการนี้นะ ต้องมีโครงการนี้ต่อ แม่อยากให้มีโครงการนี้ เพราะว่าคำว่า one stop service คือคนไข้มาแล้วนั่งอยู่กับที่ทุกอย่างบริการได้เลย โดยที่คนไข้ไม่ต้องไปรอยาเองต้องไปขึ้นบัตรเอง เขาโอเคกับระบบแบบนี้ค่ะ
ถ้าเราไปตามเอกชนอย่างนี้คงสู้ราคาไม่ไหวเราก็จะไม่ไปนะคะพอมาถึงตรงนี้คลินิกบอกบริการ600ยินดีค่ะ พอดีไม่แพงเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปค่ะ
เป็นความประทับใจที่ได้รับแล้วก็อยากจะให้โรงพยาบาลพิบูลมังสาหารนี่ยังคงคลินิกนี้ไว้ ตราบนานเท่านานแล้วก็พัฒนาให้รับผู้ป่วยได้เยอะๆ
พี่หมอคิดว่าในประเทศเนี่ยมีคนเก่งๆอยู่เยอะครับนะครับเขาอาจจะมีแนวทางอะไรหลายๆอย่างเราเป็นเพียงแค่ต้นแบบครับต้นแบบที่เราคิดได้ต้นแบบที่เราทำได้เราไม่เคยมองคนไข้เป็นภาระครับเราอยากให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเข้ามารักษาแล้วออกไปด้วยรอยยิ้มนั่นคือสิ่งที่เราทำอยู่ครับ